ในที่สุดก็ได้มาลองร้านเทมปุระดังจาก Osaka นะคะ ที่รอคิวนานมาก แต่ว่าเรามาที่ One Bangkok มาตั้งแต่ 10 โมงเช้าวันธรรมดาเลยจ้า ได้กินอย่างรวดเร็วเพราะไม่มีคนเลย และนี่ก็คือร้าน Tempura Yamaya นั่นเองนะคะ เมนูเขาก็มีให้เลือกหลากหลายเลยนะคะ เราจะบอกว่าที่นี่นะ เขาให้เติมข้าวเติมซอสเติมซุป แล้วก็มีไข่ปลาเมนไทโกะแล้วก็ผักดองฟรีไม่อั้นค่ะทุกคน ถ้าเรานั่งตรงเคาน์เตอร์บาร์นะคะ ก็จะเห็น process การทอดของเขาด้วยนะ นี่เรานั่งตรงนี้เลย เขากำลังหุงข้าวให้เรากิน เขากำลังทอดเทมปุระให้เรากิน ใครอยากมานะ แนะนำว่าตอนเช้าๆเนี่ยค่ะ เงียบๆสงบไม่ค่อยมีคนเยอะด้วยนะคะ เราสั่งชาเกนไมมากินนะคะ เป็นชาข้าวคั่วหอมอร่อยมากๆ และนี่ก็คือเมนูของเรานั่นเองค่ะ วันนี้เราสั่งเซต Mix Yamaya นะคะ ก็จะมีกุ้งปลาคิสึนะคะ มีสะโพกไก่เนื้อหมูใบโอบะ แล้วก็จะมีผัก2อย่างนะคะ ก็ของเราก็จะได้เป็นบรอกโคลีแล้วก็รากบัวนะคะ ทุกคน กุ้งแบบตัวใหญ่เลยนะคะ แล้วจะบอกว่าแป้งเขาอร่อยมาก ก่อนกินนะคะ ขอชิมน้ำซุปมิโซะก่อนอ๋อโอเค สดชื่นอร่อยดีค่ะ แล้วก็จะบอกว่าเขาทอดมาดีมากทุกคน คือแม่แบ่งจะทำไมเขาแบบดังอ่ะ คือแป้งเขามันจะไม่อมน้ำมันเลยค่ะทุกคน อร่อยจริงๆ คือแบบชอบมาก แล้วเขาก็จะเสิร์ฟเมนไทโกะแล้วก็ผักดองให้เรามา2ถ้วยเลยนะคะทุกคน แล้วคือสามารถเติมได้นะ เมนไทโกะมันก็จะมีความเค็มหน่อยนะคะทุกคน ไม่แนะนำให้กินเดียวๆนะคะ กินกับข้าวจะเข้ากันมากๆเลยค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะ มันเติมไม่อั้น ผักดองก็อร่อยทุกคน รากบัวนะคะ ก็ทอดมาชิ้นใหญ่บึ้มๆเลยค่ะ โหยเคี้ยวแบบเพลินมาก เราชอบกินรากบัวมากๆเลยถ้าใครสั่งเป็นเซตแบบเรานะคะ หรือว่าจะเป็นพวกเทนดงนะคะ ก็จะได้พวกข้าวซอสซุปไข่ปลาแล้วก็ผักดองเติมได้ไม่อั้นแบบฟรีๆไปเลย นี่นะคะ แล้วก็ใต้โต๊ะนะคะก็จะมีที่ห้อยกระเป๋าให้ด้วยคือชอบมากดีมาก และนี่ก็คือค่าเสียหายวันนี้ค่ะ 500 กว่าบาทนะคะ ก็ถ้าใครชอบกินเทมปุระนะ ก็มาได้ที่สาขา One Bangkok นะคะ อยู่ Parade Zone ชั้น B1 ร้านอยู่ตรงข้ามกับ Tsuruha จ้า